ครับก็วันนี้นะครับก็อยู่ผม Snake Thailand กันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมลง การอาบน้ำงูไปนะครับ นั่นแหละการอาบน้ำงูอาบน้ำอาบน้ำให้พี่ใหญ่ของเราก็คืองูหลวกหางยาวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ บอกชื่อไว้ก่อนเลยดีกว่าก็คือชื่อว่าโนรินะครับโนริก็คือสาหร่าย นะครับสาหร่าย นะครับผมนะ ก็ ก็พยายามมาเป็นงูเขียวพระอินทร์เหมือนเดิมเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอขอบคุณห้าผู้ติดตามนะครับ สำหรับช่องผมนะ ขอขอบคุณห้าผู้ติดตามมากๆเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับไปดูเลยครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น กล่องเลี้ยง งู เขียวพระอินทร์ ตัวนี้ชื่อว่าน้องโนริ น้องโนริเข้าคราบอยู่นะเข้าคราบพร้อมกับน้องไหเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตาใสขึ้นแล้วอีกน่าจะอีกสองสามวันก็ จะลอกคราบแล้วนะครับวันนี้ก็จะไม่ ไม่มีอะไรมากจ้ะ กองเขียวอินนะครับก็จะเป็นงู อ่อนแม่นรายนะครับผมมีอยู่สามตัว ให้ดูน้องไหด้วย จะรีวิวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าตอนนี้ น้องไหแล้วก็น้องโนริ เข้าคราบนะครับ เตรียมที่จะลอกคราบนั่นเองนะครับตาใสขึ้นแล้วอีกสองสามวันก็น่าจะลอกแล้วนะครับ ดูมันครับ ดูมัน มันพยายามที่จะจะกลองแต่มันก็ ออกไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงกลับสู่สภาพปกติ เฮ้ย ไม่รู้ ครับผมนะ ส่วนไอ้กระป๋องนี้ค่อยว่ากันนะครับสปอยไว้ก่อนเลยว่าเป็นกล่องแมงมุมกระโดดนะ ค่อยรีวิวกัน part ต่อไปนะ นี่ก็เขียวพระอินทร์อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เชื่องที่สุดนะ น้องทวันนั่นเองนะ ก็นั่นแหละนะเปิดให้ดูเลย น้องทวันเป็นตัวที่เชื่องที่สุด นะผมนะ ที่ผมจับได้นะแต่ว่าสองตัวนี้ตัวนี้ก็พอจับได้แต่ว่าก็มีกัดตัวนี้ น้องโนริกัดนะครับอันนี้ก็กัดเหมือนกันนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะเขียวพระอินทร์สามตัวก็ทั้งสามตัวนี้ ได้มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ เขียวพระอินทร์บ้านผมเยอะแต่ว่าตัวนี้มีคนให้มานะครับ มีคนให้มานะมีคนเขาเขาจับมาได้นะ แล้วเขาบอกว่าไม่อยากตีนะ เขาบอกว่าไม่อยากตีนะครับผมนะ เขาก็เลยเอามา ให้ผม เลี้ยงนะ เขารู้ว่าผมมีงูอยู่แล้วก็ ให้ผมมานะครับน้องเถาวัลย์ เชื่องมากถ้าเป็นเขียวพระอินทร์ แต่ว่าสองตัวนี้อันนี้ผมจับได้นะอันนี้ก็ผมจับได้เหมือนกันแถวบ้านนะ แต่ว่าตัวนี้มีคนให้มานะ อ่า ก็ตัวนี้ชื่อว่าน้องเถาวัลย์ตัวนี้ชื่อว่าน้องโนรินะครับ แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าน้องไหนะเพราะว่าตอนที่ผมจับผมต้อนเขา มันมุดเข้าไปในไหนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่าน้องไหนะ ตอนนี้ก็เข้าคราบทั้งสองตัวเลยนะน้องไหแล้วก็น้องโนริเข้าคราบหมดเลยนะ นั่นแหละนะครับ ก็ มาอัปเดตก็ไม่ได้มีอะไรมากครับวันนี้มาเปิดตัวสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ น้อง โนริ เปิดแค่นี้พอผมจะไม่กวนเขามากเพราะว่า น้องเขาเข้าคราบนะจ๊ะทั้งสองตัวเลยนะ แต่ว่าน้องเถาวัลย์ ก็ไม่เข้าคราบนะครับตัวนี้ นะผม น้องเถาวัลย์มีเคยอัปเดตไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะ ก็จะ part ต่อต่อไปผมก็จะรีวิวแมงมุมกระโดดนะครับ spoil ไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็อาจจะอัปเดตน้องฟางนะครับหรือว่าพี่ใหญ่สุดของเราก็คือพี่ถั่วฝักยาวไม่ก็จิ้งเหลนนะนะอัปเดต นะ ก็ นั่นแหละนะครับถ้า มีงูตัวไหน ที่แบบว่าเจอแล้วก็จับได้ก็เอามาให้ผมได้นะครับ ผมอยู่สงขลา นะเอามาให้ผมได้นะจ๊ะใครอยู่สงขลาเมืองใต้เรา อืม เมืองใต้เมืองใต้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับ อืม ก็จบไปด้วย อินเสิร์ตสวยๆของ น้องโนริแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับลาไปด้วยอินเสิร์ตสวยๆของน้อง โนริ